You ain't going rough enough.
ฮัลโหลสวัสดี ทำไมเขาต้องเงียบกันด้วยพี่
ฮะ
ทำไมพี่ต้องเงียบ
ใหม่เอาใหม่ <laughs> พี่กำลังอึนกับพื้นที่อยู่แบบนึงขอแป๊บนึง
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายเรื่อยเลย
อย่าเพิ่งอัดดิ
นะคะก็วัน
เอ้ยยังไม่พอ
<laughs> นานนานนาน เปิดรายการปุ๊บแม่งเป็นคนเรียกลิ้นแม่งเป็นคนเรียกตุนอันนี้นะคะก็เซิร์ฟในเซิร์ฟมาฮะ
ตูนพูดดีๆ ให้ตูนพูดด้วยใหม่เอาใหม่
<laughs>
<laughs> เอาใหม่
แตนแตนแตนแต
เอ้ยพูดด้วย
น
เอ้ยอยู่ปะเอ้ยพูด
ผมต้องพูด
อยู่ปะวะ
ด้วย
ด้วยเหรอ
อยู่ปะวะ
อ้าว ผมต้องพูดด้วยเหรอ
เออ
เออพูดด้วยพูดด้วย
ใช่ เออน้ำก็พูดด้วย ไอพูดด้วย
<laughs> ต้องพูดทุกคนจับพูดทุกคน
เกี่ยวนะเนี่ย
พูดเลยพูดเลย
นี่ค่ะก็อยู่ในเซิร์ฟ อะไรวะ <laughs> เซิร์ฟบ้านตีน้อยเซิร์ฟตีน้อยของพี่เราเองนะคะ นี่ค่ะก็จะมารีวิวเซิร์ฟกับบ้านใหม่นิดหน่อยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย ยังดีขวาเลยเฮ้ยดูนะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
เข้าเกมไม่ได้กำ
น่าสงสารโดนแบนเหรอ เนี่ยก็เป็นบ้านใหม่ค่อนข้างจะ เฉยๆสร้างเสร็จเมื่อกี้เอง มาดูเลย พี่จะโดนผีหลอกปะวะ
หืม
สร้างประตูตรงกับเตียงเนี่ยจะโดนผีหลอกปะวะ
เออนี่มันเกมลูก
<laughs> เตียงมันเริ่มเลย
นี่มันเกม
<laughs> เอาให้มันสมจริงนิดนึง
สร้างผิดฮวงจุ้ยมันก็ไม่ดีนะ ทางผีผ่านอ่ะ เข้าบ้านไม่ได้
ขอโทษครับ เปิดไทยไปเปิด มีห้องใต้ดินนะพี่
โด
ไม่รู้ยังทำไม่เสร็จเลย
โดไม่ได้อะ
วาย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  ทำไม่เสร็จเลยขี้เกียจทำ ขี้เกียจขุดไม่ใช่หรอก ไม่รู้จะเอาหินแบบไหนดี
ก็ขึ้น
<laughs>
แม่
เอา เย้ หลังบ้านมีเหมือนแบบฮาวายนิดนึง วิวดีกำลังดี โล่ง เนี่ยตกปลาได้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีปลาด้วย
ตกปลาตกปลา
พี่จะดึงเบ็ดทำไม เมื่อกี้ปลากำลังจะกินเบ็ดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่ทันมอง
ตัว
จื้อ
เก็บของด้วย เต็มตัวเลยแก้ม
ได้ละ ลุงเอนเดอร์แมนฆ่านะคะคนเนี้ยคุณคุงคุณไอคุง
ค่อยไปซื้อนุ่มนวล
คุณไอคุง
<laughs>
ชื่อก็โห
จะมาสร้างบ้านนี้นานไหม สักพักหนึ่งเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ได้สร้าง มัวแต่เล่น
ไม่มีอะไรสักตัวเลยอ่ะ
จ้า ใคร บนบ้านอย่างโล่งอ่ะพี่ไงไม่รู้จะตกแต่งอะไรดี โล่งสัส
ก็พยายามให้มันโล่งดิ
ๆนะ
เอ้าก็ตกแต่งก็ดิอย่าให้มันโล่ง
ไม่รู้จะตกแต่งอะไรดีอ่ะคิดไม่ออก
อืม
ขี้ไม่ออกครับ เฮ้ยเสียงอะไรระเบิด อะไรอะไรอะไรจะวางเหรอฮะ ข้างใต้หลังคามีปล่องไฟยังไม่ได้จุดไฟเลยพี่ใจเย็น อันนี้ก็รีบเนาะ
รอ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 ซันตาคลอสลงมาเนี่ย
<laughs> เอาไฟไปดิเอาไฟไปดิตูน มีไฟแช็กอยู่ แล้วจะจุดไงอะกลัวไหม้บ้านอะ
หืม
มันจะไหม้ป่าวะ
ไม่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 กันไฟแล้ว
อ๋อดีดีดี ไม่เป็นไร
ไอขึ้นมาไอขึ้นมา อยู่ล่าง
ใครนะ
ไอไอไอ
ออกเข้าบ้าน
คุณไอคุณ
ไม่ออกบ้านไม่ได้ทางออกก็ไม่ออก
ว่าน่าสงสารออกจากมันไม่ได้
จะออกหลังบ้านเนาะ
พามาขังค่ะ
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกอยู่เนี่ยแหละ พี่แพ้พี่แพ้มาพี่แพ้ เร็ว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 
พามาขัง
ขังน้อง ไม่ขึ้นไปหลังคาเลย ออกทางปล่องไฟเอาทำ ติดติด
เข้าไม่ได้
เอ้ยไม่อยู่ สอง บ้าน แค่นี้ก็น่าจะสวยแต่มันโล่งอะ ลองดับไฟ แต่มันโล่งอะไม่รู้จะทำไง
ไฟมาจุดไฟข้างบนอ่ะจุดไฟข้างบนเลย อยากเข้าให้จุดไฟแล้วนะ
จุดแล้ว
เข้าไม่ได้
วาย จะทำอะไรวะ อ๋อ บ้านสว่างแค่นี้ก็พอแล้ว กำลังสวยๆ ได้บรรยากาศโรแมนติก ใครกินอะไร พี่นินผ่าน
อื้อหือเครื่องบินผ่าน
โคตรดัง
ดังจริง
บ้านใหม่อยู่ติดกับเครื่องบินไง ก็เลยดังเป็นพิเศษ
ตกไปแล้ว
สวยแล้ว
ได้ปลาแบบไม่รู้ตัว
โห โคตรมืด จุดไฟสวย <laughs> ขี้เกียจทำไฟจุดไฟแม่งเลยเผาบ้าน อยากให้พี่แมนมาไวๆอ่ะพี่แมนแกบอกว่าวันนี้มีกิจกรรมอีก แกไปคิดกิจกรรมมาแจก90ถุง
มีทุกวันอ่ะ ถามตูนดิมีทุกวันอ่ะ
ใช่อ่ะ
ขยันอ่ะ
ยกพอดี มีแบบไม่หยุดไม่หย่อน
อืม ของนี่เต็มบ้านเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนั้นใคร น้องเขาทำอะไรวะกระโดดตัดดินเหรอ
เขากลัวเบื่อ
น่าสงสารเนาะ ดูดิ เหมือนตัวอะไรโดดอยู่อะพี่
ไหน ดึงดึง
<laughs>
ทำอะไรอ่ะ ไอทำอะไร
เหมือนตัวอะไรโดด
เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้ดูแต่นั่นอ่ะ
ดูว่า
กูขึ้นไม่ได้ ฝังฝัง
เอาขุดให้ถึงเบสล็อกเลยไหม แล้วก็ขึ้นไม่ได้ แล้วก่อยนะลูกนะ น่าสงสารเขานะครับ เดี๋ยวแล้วพี่จะขังใหม่ทำไมอะ น่าสงสารเขานะครับ แกล้งน้องดีไหมเนี่ย มันน่าแกล้งเหลือเกิน ตูนตูนตูน
เราเอยกระดิกสักทีก็ได้สร้างบ้าน
ฮะ
เราเอยกระดิกนะเนี่ยไม่กระดิกตัวสักทีนะจะไม่ได้สร้างบ้านแล้วเนี่ย
แบบไม่โหลด เฮ้ย เฮ้ย มี skeleton หน้าฟักทองด้วยพี่ เดี๋ยว ไปวิ่งตามมานี่ไงพี่มันวิ่งตามมาเนี่ยถือฟักทองด้วยประเด็น
เอาว่า
ตูนตูนตูน พี่ขึ้นมาบนบ้านดิ
หนี
ตูนดูตูน
ว่า
<laughs> เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงฟักทองเลยเนี่ย นะเว้ย ไม่
หนีละค่ะ
ทันขาดคำ
หนีละค่ะอยู่ไม่ได้แล้ว
ได้หัว skeleton แล้วเนี่ย เจอดิ ถามว่าเซิร์ฟนี้
What the fuck
ดียังไงครับ เซิร์ฟนี้ดียังไงครับตอบเลยครับ
ไม่รู้
อ้าว
แอดมินยังไม่รู้เลย
มันอยู่
<laughs>
มันอยู่แล้วสงบดี
เออมันอยู่ได้สงบดีนะคะ ก็เป็นเซิร์ฟที่โอ้แนะนำอย่างหนึ่งเลยกำลังสนุกเลย เซิร์ฟที่ใช้ได้ แอดมินดูแลดี อะไรอยู่ดีๆก็ no อ๋อน้องเขาอยากตายใช่ไหม แมวร้อง
แมวพี่มันเงี้ยนไม่เข้าใจ
นะคะ ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะโปรโมทนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะ บ๊ายบาย ทำไมพี่ไม่บายกับใหม่เลยพี่
อืม
ทำไมพี่ไม่บายกับใหม่เลย
บ๊ายบาย
<laughs>
เห็นตูนเงียบก็งวดเงียบตามอ่ะ
ตูนบายเลยตูน
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย